ล่าแพะทองหน่อยครับลุงจัดให้อ่านี่มันทีมงานคุณภาพนี่นะ ใครซับผมซับเองครับผมเอาละพี่จิรศักดิ์ผมกำลังจะลงแพะทองนะครับผมฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมเจอแล้วไปโอ้ยมันคำรามนะครับผมเอ้ยอืมเอ้ยไม่โดนเฮ้ยเดี๋ยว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 แข็งใจไว้กินยากินยาไอ้ยพี่กันพี่กันโอ้ยอ้าวลื่นแล้ว เอ้ยพี่กันบอกมันจะหลับมันล้มล้มแหมระหว่างนี้แหละระหว่างนี้แหละ <laughs> เฮ้ยมันขึ้นเสามันขึ้นเสาเขาอยู่ไหนไปที่เขาเร็ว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 อยู่ตรงนี้แล้วปลอดภัย ปลอดภัยพ่อง <laughs> โอ้ยไอ้หวงเขายังวะล่าแพะทองหน่อยครับลุงได้เดี๋ยวจัดให้พี่จิรศักดิ์ครับผม <laughs> เดี๋ยวไปแพะทองกันนะเดี๋ยวผมจะลงแพะทองกันนะผมอ่านี่มันทีมงานคุณภาพนี่นะ แถวบ้านเรียกอ่อนครับ ใครซับผมซับเองครับผมซับไม่ต้องห่วงครับนี่ผมซับเองครับผมเกรงใจพี่ sniper ครับเกรงใจครับเกรงใจกลัวพี่กลัวพี่เหนื่อยนะครับผมผมก็เลยแบบเออช่วยดูแทนพี่สลิปเปอร์ครับอ่ะไป
Use whatever you can.
ใครเลื่อนไม่มีไม่มีอุปกรณ์เยอะ นี่ทีมงานคุณภาพครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะใช้เวลากี่นาทีครับผมคนเดียวโซโล่ห้านาทีถ้าสี่คนมันก็ต้องน้อยกว่านั้นใช่ไหมสี่คนมันก็ต้องเหลือแค่สามนาทีใช่ไหม ตามหลักฟิสิกส์เอาละพี่จิรศักดิ์ผมกำลังจะลงแพะทองนะครับผมฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมเจอแล้วไปโอ้ยมันคำรามนะครับผมสิ่งแรกผมจะทำก็คือจะเปิดขาให้เพื่อนก่อนนะโอ้โหเต็มหน้าเลยเว้ยโอ้ยกินฮอนกันโอ้โหเกือบสวยพี่ไม่ถึงขาดไปสองเซนโอ้ยมันคำรามครับผม อ่ะผมจะเจาะแขนก่อนนะฮะ เพื่อนจะได้ฟันแรงๆ โอ้ยผมเจาะไม่สำเร็จผมร่วงก่อน ต้องรีบลุกครับผมจะตายแล้ว หลบจุกหลบ อ่ะ โอเคผมได้ เจาะแขนให้เพื่อนแล้ว อ่า มันจะทับ โอ้ยลื่นลื่น ให้เพื่อนฟันไปครับผมก็โอ้เจาะหมดแล้วนี่นะ เนี่ยผมจะไล่ฟันละ โอ้ย ทำไมเรา <laughs> นี่มันสายซับนะผมซับตัวเอง <laughs> ไม่มีใครเลือดลดเลยลดอยู่คนเดียว โอ้โห ไม่โดนหรอกไอ้เจ้าแพะ ฟัน เอ้ย ฟัน อืม เฮ้ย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 โอเคลื่นก่อนสวยครับ อืม ฟัน ทูชาร์จสลัด อืม โป้ง โอ้ยโดนกวาดเดี๋ยว เอาฮอนไป เอาฮอนไป โอ้โหมันโยกหลบ อือหือฟันไม่โดน
Keep it together, okay?
ลุกมา เอาฮอนไป เอ้ย เอ้ย เอ้ยลอดขา ฟันขามัน ฟันท้องมัน อือหือ ลุกลุกลุกเร็วลุกเร็วเก็บดาบ อืมเอาฮอนไป มัน เอ้ย เอ้ย อืม เวียง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแข็งใจไว้แป๊บนึง เอาฮอนไป มันจะสะบัดแล้ววิ่งไปข้างหน้ามัน โอเค อืม ฟัน โดนตรงไหนฟันหมด โอ้ยมันไถมาครับ เอ้ยเอ้ยผมตายแน่โอ้ยขอบคุณครับผม ผมกำลังมึนเลย นี่มันทีมงานคุณภาพ อืม ฟัน โป้ง พันเจ็ด ขออีกทีชาร์จ อืม ขออีกทีวิ่งมันคำรามก่อน โอ้ยมีใครโดนเลยไหมไม่มีครับผม อืมแตกทองลอกแล้ว โอเค กดไลค์เพื่อนแล้ว สุดยอดเลยผมรอดหลายจังหวะเลย จังหวะเมื่อกี้สวยมากเลยที่ผมกำลังโดนสตันแล้วก็ ผมกำลังสตันแล้วก็นี่แหละมันจะกำลังจะพ่นแก๊สโซฮอล์มีคนยิงกระสุนไปหยุดอะสุดยอดมากครับผม อันนี้เก็บไว้นะเผื่อไว้ ไปหาเอาเอาไว้อัพอาวุธได้ครับ ยอดครับพี่อาเทน่ารับโจมตีให้ผมด้วย ไป เกาะขามัน อุ้ยหลุดก่อน อุ้ย เกาะขามัน ได้อกซะก่อนอ่ะอกก็อก อืม โอ้ โอ้โห มันอ้อมมาทุบเว้ย อืม โอเคกินยา เจาะขา ทำจุดอ่อนครับเพื่อนจะได้เล่นง่ายๆ เอาละ กินยา อ่ะล่วงแล้วผมดีดลงหน้ามัน โอ้โห ผมเจาะขาให้ ทำจุดอ่อนให้ โอเค กินยาอุ้ยอุ้ย อ่ะเอายาไปพี่กัน เอาแล้วนะ ผมจะฟันละ เดี๋ยวนะผมกินยาให้เพื่อนก่อน ลบโอ้ย กินยาก่อน ใส่ชุด ใส่ชุดใส่ชุดโอเค สวยครับ ล่าแพะทองใช่ครับผมคุณนพวัฒน์ครับ ตัวธรรมดามันเริ่มเบื่อแล้วขอบคุณที่กดไลค์นะครับคุณ Monster Hunter ครับผม ไม่โดน อุ้ยไม่โดน เฮ้ยเดี๋ยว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 แข็งใจไว้ อ่ะ อุ้ย โอ้ยโอ้โห ถอย โอเคหลบสวย ชาร์จ โดนไหม อืมโดนเล็บขบไปห้า พุ่งทีนึง อ้อมไปหน่อย อ้อมไปที่เขามัน ชาร์จทูชาร์จสลัดปล่อยปล่อย ปึ้งอันซีอย่างดีวะ เออ เฮ้ยพี่กันพี่กันแข็งใจไว้ กินยากินยาไอ้พี่กันพี่กัน โอ้ย โอเครอดกันนะ เออปั่นใต้ท้องรถ โอ้พี่อาเทน่าแป๊บนึงพี่อาเทน่า เอาเอาฮอนไป ไม่หาฮอนหมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยาหมด เดี๋ยวมานะไปเติมยาก่อน เอา วิ่งสู้ฟัด ตุ๊บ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  อ้าวลื่นแล้ว เร็ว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 กำลังไปกำลังไป ไปเติมยามาครับ เกาะเลยเกาะหางก่อนเลยอันดับแรก เฮ้ยหาดูจังแข็งใจไว้ เฮ้ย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 กินยากินยา เออ คือไม่ได้มองจอเลยมองแต่ มองแต่เลือดเพื่อนตอนเนี้ยเออ ขาด พี่นพวัฒน์บอกว่าขาด ขาดเบสก็เล่นอยู่ อ่าชาร์จเบสอ๋อชาร์จเบสก็เล่นอยู่ ชาร์จเบสผมกำลังแบบ ว่าจะหัดเล่นอยู่นะผม หาเวลาฝึกอยู่ไม่รู้เล่นยากเปล่า อืมเห็นเขาบอกว่ามันยากนะครับ อุ้ย ลองดูชาร์จเบสมันก็แรงดีนะ ฟัน อืม เออ ลบ ฟัน โอ้ย เดี๋ยวพี่เอ้ยพี่กันบอกมันจะหลับมัน เอ้ย กินยากินยา นี่หลับจริงด้วย กินยากินยากินยา โอ้ย ล้มล้ม โอเค ผมวางระเบิดไปที่หัวเขานะ อ่าเอาเบาเดี๋ยวมันได้ยิน ผมไปรับมีดก่อนรับมีดรับมีดรับมีด ชาร์จเบสง่ายครับอ๋อคุณนพว่าใช้เบสง่ายได้เดี๋ยวผมจะลองไปฝึกดูนะครับ อยากลองดูเหมือนกันครับเขาบอกชาร์จเบสธาตุมันแรงครับ โอ้โหไม่โดน สวย เขาหลุดแล้ว จับตาฮารุจังไว้นะครับ ฮารุจังจะไปแอบแล่เขาเฮ้ยแข็งใจไว้แข็งใจไว้ ฟันฟันสู้ไปเลยผมฮิวให้อยู่ฟันสู้ไปเลย ยาเป็น แหมระหว่างนี้แหละ ระหว่างนี้แหละ <laughs> เห็นได้ไงวะ อืม เจาะขามัน โอ้ย อืม ฟัน ชาร์จ อืม โป้ง ฟัน ฟัน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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 เก็บดาบเก็บดาบกินยากินยาสวย โอ้ยฟันหางมาแล้วกันจังหวะนี้ เออ ฟัน ชาร์จ เต็มเต็มเต็มข้อเต็มอก พี่ฮารุจังแข็งใจไว้ โอ้ยลอย พี่ฮารุจังแข็งใจไว้กำลังฮิวให้ เต็มแล้ว พี่กันแข็งใจไว้ ฮิวให้แล้ว ลบ ใครโดนไหมไม่มีไม่มีกูใส่ละอืมเอ้ยพี่กันพี่กัน พี่กัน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 โอเคเลือดเต็มแล้ว เออ เออ ฟัน เออ โป้ง เฮ้ยมันขึ้นเสามันขึ้นเสา เขาอยู่ไหนไปที่เขาเร็ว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  อยู่ตรงนี้แล้วปลอดภัย ปลอดภัยพ่อง โอ้ย ไอ้หวงเขายังวะ โอ้โห อืม ฟัน อืมสวย กดไลค์ทีหนึ่ง อย่าอย่าเพิ่งชื่นชมครับ แลเสร็จก่อน นี่เก่งเก่ง พี่นพวัฒน์บอกตายนอนดีกว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมขอแล่ก่อน พี่นพวัฒน์ตายนอนดีกว่าตอนเล่นดาบยาวเยอะ ตายตายน้อยกว่าตอนเล่นดาบยาวเยอะอ๋อหมายถึงว่าเล่นชาร์จเวทแล้วโอกาสตายมันน้อยกว่าในการเล่นดาบยาวใช่ไหมครับผม อ๋อ ก็อีกเหตุผลน่าจะมีโล่มั้งโล่มันแบบช่วยกันได้อะไรได้มั้งครับ แต่ดาบยาวก็จะได้เปรียบเรื่องช่วงนะช่วงเขายาว ก็ได้อย่างเสียอย่างนะแล้วก็ดาบยาวมันเท่กว่าด้วยนะ <laughs> ครับพี่จิรศักดิ์ไงก็ผ่านแล้วนะครับผมแพะทอง <laughs> โดยทีมงานคุณภาพของเรานะ เพชรแดงๆนี่มันฟับ บาร์แอทแทกสี่ ฟรีเอลิเมนต์อัมโม สุดยอดครับ <laughs> ครับผมเจอทีมงานคุณภาพครับผม <laughs> ผมจะลื่นหลายทีแล้วมีคนยิงกระสุนให้ครับ ตอนแพะมันกำลังจะพ่นไฟอ่ะมีคนยิงกระสุนให้ผมก็เลยรอดครับผม